สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้แบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้อยู่กับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะมาตอบคำถามกับเราในทุกประเด็นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็การเจ็บป่วยฉุกเฉินถือว่าเป็นสถิติการเสียชีวิตของคนไทยอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางการจราจรหรือว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆที่เกิดขึ้นตัวเลขกลมๆมีประมาณ 600,000 รายที่มีการเกิดอุบัติเหตุนี้จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้มีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่พิการรวมอยู่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับและในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ท่านเป็นอาจารย์นายแพทย์นาวินสุรภักดีนะครับผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการกับเรานะครับ ก่อนอื่นต้องไปถามถึงอุบัติเหตุสถิติการเจ็บป่วยฉุกเฉินที่เกิดขึ้นขณะนี้ 600,000 รายในจำนวนนี้มีเสียชีวิตแล้วก็มีพิการด้วยมันจำแนกยังไงบ้างครับ
ครับ คือจริงๆแล้วก็เป็นสถิติจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะมีผู้ป่วยเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยประมาณ 12 ล้านครั้งต่อปี นะครับ และในจำนวนนี้เนี่ยประมาณ 30% เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็รักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนเนี่ยนะครับ ประมาณ 4 ล้านครั้ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าคิดว่าเป็นจำนวนผู้ป่วยที่มีโอกาสเสียชีวิตเนี่ยประมาณ 60,000 รายต่อปี
ครับ
นะครับ เพราะนั้น ก็มีการคาดการณ์นะครับโดยว่าถ้าเกิดเรามีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ดีเนี่ยเราจะสามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้ 15-20% แปลว่าใน
ครับ
1 ปีเนี่ยเราจะเซฟชีวิตผู้ป่วยได้ 9,000 ถึง 12,000 รายต่อปี นั่นหมายถึงว่าเราสามารถมีระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ครับหมายความว่าขณะนี้ระบบของการแพทย์ฉุกเฉินมีประสิทธิภาพแต่ว่าต้องงานที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็เลยมีการเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาทีนี้ไปดูคำว่า ฉุกเฉินผู้ป่วยฉุกเฉินในทางการแพทย์กับในทางของประชาชนที่เข้าไปรักษาผมคิดว่าในขณะนี้ยังมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน การแพทย์ฉุกเฉินผู้ป่วยฉุกเฉินความหมายของทางการแพทย์คือยังไงถึงจะฉุกเฉินครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่า ผู้ป่วยทุกคนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยก็ย่อมต้องอยากจะได้การรักษาที่ดีนะครับ
ครับ
การดูแลที่ทันท่วงทีนะฮะ เพียงแต่ว่าโดยสภาพปัญหาของโรงพยาบาล จริงๆก็น่าจะอยู่ในส่วนของภาครัฐบาลเนี่ยเนื่องจากปริมาณผู้ป่วยเราเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการคัดกรองให้เหมาะสมกับสภาพผู้ป่วย
ครับ
นะครับ นี้โดยหลักการแล้วเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ย นอกจากจะมีอาการที่เจ็บปวดทรมานนะครับมีอาการที่ อยู่ในภาวะที่รู้สึกว่าจะเสี่ยงอันตรายเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินทางการแพทย์ นะฮะโดยที่เราจะต้องมีการคัดกรองมีการซักประวัติมีการตรวจร่างกายมีการวัดสัญญาณชีพ
ครับ
นะครับว่าจริงๆเนี่ย อาการเนี่ยอยู่ในภาวะฉุกเฉินจริงหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาอยู่ พอสมควรเพราะว่าบางคนเนี่ยเดินมานะครับดูอาการดีแต่พอประเมินทางการแพทย์แล้วเนี่ยกลับฉุกเฉินมากกว่าคนที่นอนมา
อืม
นะครับเพราะนั้นเราจะต้องใช้ความสามารถทางด้านวิชาชีพและประสบการณ์ในการประเมิน
ครับ
นะครับ ทีนี้โดยความหมายของภาวะฉุกเฉินจริงๆเนี่ยก็คือเป็นภาวะที่ ถ้าเกิดเราไม่ได้รับการไม่ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับทันการเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีแนวโน้มในการสูญเสียอวัยวะที่สำคัญ
อืม
หรือสูญเสียชีวิต
ครับ
นะครับนี่ก็คือความหมายโดยรวมเหมือนการประเมินตรงนี้เนี่ยก็ต้องประเมินโดยบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจ
ครับ
นะครับว่าการมองแต่ภายนอกหรืออาการร้องทุรนทุรายบางครั้งเนี่ยไม่ได้ฉุกเฉินจริงก็มี
อืม ครับอย่างนี้เราจะสื่อสารยังไงให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าใครที่อาจจะเคยพาผู้ป่วยเข้าไปในโรงพยาบาล
ครับ
ลักษณะของการที่แพทย์ที่จะคัดกรองหรือว่าพยาบาลที่จะดูว่าคนคนนั้นฉุกเฉินจริงๆเราจะตรวจวัดจากอะไรได้บ้างครับอย่างเช่น
ครับจริงๆก็ดูถ้าเกิดเราทราบประวัตินะฮะจริงๆประวัติที่มาเนี่ยก็จะช่วยบอกได้อย่างเช่นจริงๆเราแยกเป็นภาวะ ใหญ่ๆ2อย่างก็คือภาวะเจ็บป่วยทางเรียกว่าทางอายุรศาสตร์ก็คือโรคทั่วไป
ครับ
กับภาวะเจ็บป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ ถ้าจากอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะเห็นว่าผู้ป่วยมีการเสียเลือดมาก
ครับ
นะครับมีการฉีกขาดของบาดแผลค่อนข้างเยอะมีการสูญเสียอวัยวะ
ครับ
นะครับหรือว่าในที่เกิดเหตุมีลักษณะของการ เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงอันนั้นจริงๆก็อาจจะสามารถบอกได้เลยชัดเจน
ครับ
ที่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการประเมิน เพิ่มเติมอย่างเช่นการประเมินสัญญาณชีพต่างๆนะครับ
ครับ
ประเมินสัญญาณชีพสัญญาณความรู้สึกตัวนะครับการตอบสนองทั้งหลายเนี่ยจะเป็นตัวบอกได้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับส่วนผู้ป่วยทางอายุรศาสตร์เนี่ย นะครับเราก็ดูจากว่าตอนที่เกิดปัญหาเนี่ยตอนนี้กระทบต่ออวัยวะที่สำคัญ
อืม
นะครับ อวัยวะที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นสมอง
ครับ
นะครับมีอาการทางสมองผิดปกติมีอาการชักไม่หยุดนะครับมีอาการปากเบี้ยวมีอาการที่แสดงให้เห็นว่าจะเป็นอัมพาต
ครับ อืม
นะครับหรือไม่อาการทางหัวใจ อย่างเช่นอาการเจ็บแน่นหน้าอกเป็นลมหน้ามืดใจสั่นแบบนี้ครับก็จะเป็นอาการที่ทำให้เราอาจจะต้องรีบคัดกรองก่อนว่าจริงๆแล้วฉุกเฉินเร่งด่วนจริงหรือเปล่าโดยการมีการตรวจร่างกายแล้วก็มีการตรวจพิเศษเพิ่มเติม
ครับ ครับ อืม
ครับ
อันนี้คือคำว่าผู้ป่วยฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าลักษณะของ ญาติผู้ป่วยที่เข้ามาบางที ทางแพทย์อาจจะลำบากใจไหมครับในการที่จะอธิบายเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจเลยอย่างเงี้ยครับเราจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เขาเข้าใจครับ
ครับ คือจริงๆเรา ในโซนของ ER เนี่ยนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากแต่จริงๆในช่วงแรกเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนว่า
ครับ
ก็เราพามาโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ต้องให้ความไว้วางใจกับหน่วยงานว่าเราจะต้องดูแลญาติของท่านอย่างดีที่สุด
ครับ
นะครับทีนี้ในช่วงแรกเนี่ยถ้าฉุกเฉินเนี่ยเราอาจจะ ไม่ทันได้สื่อสารว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะเราต้องช่วยชีวิตไว้ก่อน
ครับ
ต้องทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพ้นขีดอันตรายไว้ก่อนนะครับแล้วพอคนไข้อาการเริ่มจะคงที่ละ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเชิญญาติเพื่อเข้ามาเล่าอาการให้ฟัง ว่าอาการเป็นอะไรเราวินิจฉัยเบื้องต้นเป็นอะไรเราทำอะไรอยู่และต้องรออะไร
ครับ อืม
นะครับอาจจะต้องให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ
ลักษณะของการอีกประเด็นหนึ่งที่เคยเจอนะครับในเรื่องของถ้าเกิดผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน ขณะนี้มันสามารถที่จะไปโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วรักษาได้เลยไหมครับ
ตอนนี้ก็ทราบว่าทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะทำเรื่องตรงนี้ก็คือจริงๆภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินนี่มันไม่สามารถเลือกได้คนรวยคนจนไม่ว่าจะเป็นใครก็จะสามารถเข้าได้ครับกฎหมายก็รองรับพรบการแพทย์ฉุกเฉินก็รองรับอยู่ครับ
ครับ ครับก็คือขณะนี้เข้าได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร
ครับ เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ได้เลยใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ไปดูประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับในปัจจุบันนี้มีหน่วยงานไหนที่มา support การทำงานของแพทย์ฉุกเฉินบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ มีประชาชนมีกลุ่มคนที่มีจิตอาสาจิตสาธารณะเยอะนะฮะ
ครับ
ดั้งเดิมของเราเนี่ยก็คงผมว่าก็คงเริ่มจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาสาสมัครนะครับกู้ชีพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมูลนิธินะครับซึ่งอันนี้เขาก็จะมีเป็นลักษณะของกลุ่มบุคคลที่ทำงานอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมเป็นมูลนิธิ ซึ่งก็ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับนอกจากนั้นก็คงจะเป็นหน่วยงาน ในภาครัฐเอกชนที่มีความสัมพันธ์กับโรงพยาบาล
ครับ
นะครับที่จะมี หน่วยปฏิบัติการที่ออกไปให้ปฏิบัติการเวลามีการแจ้งเหตุฉุกเฉินเข้ามา
ครับ
ซึ่งจริงๆก็มีอยู่ทั่วประเทศ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า ถ้านับกันจริงๆตอนนี้ก็น่าจะยังไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
นะครับ ที่ว่าไม่เพียงพอเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้ว เราอยากจะเข้าถึงผู้ป่วยได้เร็วที่สุด นะครับ ถ้าเกิดเราแมปพื้นที่เนี่ยนะฮะแมปพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเกิดเราจะต้องเข้าไปหาผู้ป่วยในเวลาไม่เกิน8นาทีเนี่ยต้องมีหลายพันหน่วยปฏิบัติการในประเทศไทย
อืม
ถึงจะครอบคลุม
ครับ
นะครับยังไม่นับถึงว่าจริงๆก็อย่างที่เราอาจจะได้เห็นในข่าวว่าบางทีรถ ambulance ก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าบางทีอาจจะขับเร็วไปนิดนึงนี่เราจะต้องมีการที่จะเพิ่มศักยภาพและมาตรฐานของคนขับรถ
อา ครับ
ฉุกเฉินอันนี้ด้วยเพื่อให้ปลอดภัยด้วยเพราะไม่งั้นผู้ไปให้บริการก็เกิดอุบัติเหตุด้วยก็อันตรายอีก
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยก็จะมีหน่วยปฏิบัติการจริงๆตอนนี้กระจายอยู่ในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ในตำบลในอำเภอในโรงพยาบาลในคณะแพทย์อยู่ทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
การแพทย์ฉุกเฉินที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเองมีการกำหนดไหมครับว่าจะต้องมี บุคลากรเท่าไรหรือว่าอยู่ที่โรงพยาบาลกำหนดเอง
อันนี้จริงๆก็ อันนี้ก็อยู่ที่โครงสร้างอัตรากำลังของโรงพยาบาลอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
ว่าเขาจะมีจำนวนบุคลากรเท่าไหร่ คือดั้งเดิมเนี่ยเราเป็น คล้ายๆเป็น hospital base
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการให้การรักษาพยาบาลเนี่ยจะเน้นผู้ป่วยที่มาถึงโรงพยาบาลเป็นหลัก
อืม
งั้นก็จะมีการ คำนวณศักยภาพของโรงพยาบาลนั้นๆว่าเราจะมีกี่เตียงจะรับผู้ป่วยได้เท่าไหร่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจำนวนบุคลากรเนี่ยก็จะสอดคล้องไป
ครับ
นะครับ ทีนี้ตรงที่แต่ก่อนเนี่ยคนที่จะรับ หน้าที่ตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่ห้องฉุกเฉินก็จะเป็นแพทย์พยาบาล
ครับ
ซึ่งจริงๆก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลน
ครับ
จำกัดเพราะว่าคนไข้อย่างเราเห็นว่าเทศกาลนี้เข้ามาเยอะมากนะครับนอกเวลาก็น่าเห็นใจจริงๆสำหรับบุคลากรที่ทำงานด้านนี้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าดูแล้วยังคิดว่ายังไม่พอบุคลากรที่ทำงานเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลที่ ER เนี่ย
ครับ
ยังขาดแคลนอยู่ครับ
อืมครับอาจารย์ถ้าไปพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินสมมติอุบัติเหตุทางถนน
ครับ
ขั้นตอนกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลกว่าจะมาถึง ER มันมีอะไรบ้างครับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าจริงๆแล้วคือผมว่าคนไทยใจดี
ครับ
เวลาเห็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปลุมกัน
อืม
แล้วก็อยากจะเข้าไปช่วยแต่ทีนี้สิ่งที่น่ากังวลก็คือบางทีการเข้าไปเนี่ยอาจจะอันตราย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนก่อนจะเข้าไปเนี่ย เราจะต้องแน่ใจก่อนว่าเราจะไปช่วยเนี่ยเราจะปลอดภัยด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมาถึงเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ทางด้านอื่น
ครับ
ที่เข้าไปประเมินความปลอดภัยของพื้นที่ก่อน
ครับ
อย่างเช่นสมมติตึกถล่มเนี่ยอาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของปภ.ของทางตำรวจทหารนะครับ
ครับ
ซึ่งมีความชำนาญในการเข้าไปดูพื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนนะครับพอเคลียร์พื้นที่ดูแลทุกอย่างปลอดภัยพอที่จะให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉินเข้าไปเนี่ยเขาก็จะส่งสัญญาณเรียกเราก็จะเข้าไป
ครับ
นะครับเข้าไปก็ไปจริงๆเราก็ต้องไปดูครับว่าจริงๆมันปลอดภัยจริงไหม
ครับ
นะครับ ปลอดภัยพอที่จะให้บริการปฐมพยาบาลณตรงนั้นหรือว่าเราจะต้องรีบย้ายออกมาในที่ที่ปลอดภัยกว่า
อ่า
นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีขั้นตอนการประเมินผู้ป่วยว่าจะ เขาเรียกว่า first aid นะฮะก็คือปฐมพยาบาลเบื้องต้นวิกฤตตรงนั้นณที่อย่างไรแค่ไหน
ครับ อืม
เราพยายามที่จะไม่ทำในพื้นที่นาน
ครับ
จะต้องออกมาในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะครับแล้วก็ทำมีการประเมินและให้การรักษาควบคู่ไปด้วยเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจนถึง
ครับ
เอาขึ้นรถพยาบาลนะครับพอขึ้นรถพยาบาลเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรถพยาบาลอย่างเช่นการให้ออกซิเจน
ครับ
อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจอะไรพวกนี้การให้น้ำเกลือ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการประสานงานกับแพทย์ที่โรงพยาบาลว่า คนไข้กรณีแบบนี้ เราควรจะต้องให้การรักษาเพิ่มเติมยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการประสานการรักษาในระหว่าง
ครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เกิดเหตุในรถพยาบาลจนถึงโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับเราก็จะสามารถที่จะส่ง อาการของผู้ป่วยการรักษาที่ให้นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความเชื่อมโยงอย่างดี
ครับ อืม
ครับ
จนถึงมือแพทย์
จนถึงมือแพทย์
อย่างปลอดภัย
อย่างปลอดภัยใช่ครับ
ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่
ครับ
เราต้องทราบนะครับเพราะว่าหลายคนปัจจุบันยังมีความสับสนในเรื่องของการแยกชนิดผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับอย่างที่เราคุยกันไปรวมถึงขั้นตอนต่างๆจนกว่าจะถึงมือแพทย์นะครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะครับอย่างที่หัวข้อของเราได้พูดไปสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับที่มีการเปิดเรียนขึ้นมานะครับในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในเจาะประเด็นนะครับ